และมาในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะเราจะมาสอนคุณผู้ชมได้มาทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวของโพสต์ Facebook ตัวเองกันใครที่อยากจะให้โพสต์มีการมองเห็นที่ดีขึ้นหรืออยากจะเพิ่มยอดไลค์ให้กับโพสต์ตัวเองเนาะหรืออยากให้เปิดการมองเห็นลองมาดูและทำตามกันได้เลยโดยวิธีตอนแรกก็จะง่ายๆแค่ให้เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีลิงก์แปะไว้ให้เลยสำหรับในตัวเว็บไซต์เนาะเราจะมีลิงก์ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยกับในตัวของเว็บไซต์เมื่อได้เข้ามาแล้วในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อและก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะ การที่เราได้กดเข้ามาสมัครสมาชิกกันแล้วหน้าต่างของการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราได้สามารถที่จะสมัครกันได้ง่ายๆ โดยการสมัครโดยการกรอกหัวข้อและข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ เพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไป หรือใครมีบัญชี Google Gmail แล้วอยากจะสมัครผ่านก็ให้คลิกที่ตรงด้านบนนี้เพื่อทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้แบบง่ายๆกันได้ หรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์อยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็กดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เนาะ และก็ทีนี้เลยเราจะได้เข้ามากันแล้วในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีหัวข้อหมวดหมู่บริการให้เราได้มาทำการ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยให้เราได้มาทำการส่งฟรีไปใช้งานในส่วนต่างๆด้านนี้กันได้ และถ้าเกิดว่าใครได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไป ก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยการถ้าเราได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินเราก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะเติมเงินกันได้แบบง่ายๆแค่ทำการเลือกช่องทางกันก่อนเลยเนาะในการเติมเงิน5ช่องทางไอ้3ช่องทาง โดยก็จะมีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินแบบนี้3ช่องทางเลยไม่ว่าจะสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคาร จะเป็น True Money Wallet หรือว่าคริปโต เราเลือกกันได้เลยเนาะสำหรับในการเติมเงิน3ช่องทางนี้ถ้าเราสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันได้เลย และถ้าหากว่าเติมเงินกันได้แล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อที่จะใช้งานกับทำแทนกันได้เนาะ แล้วทีนี้เราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เรา ทีนี้เราก็ให้มาทำการเลือกหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการที่ต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะ อย่างในวันนี้เราต้องการที่จะมาเพิ่ม ยอดไลค์ในส่วนของตัว Facebook ของเราก็ให้กดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าต้องการที่จะเพิ่มอะไร อย่างเพิ่มยอดไลค์ของตัวโพสต์จะอยู่ตรงนี้เราก็กดคลิกเข้าไปได้เลย พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ทีนี้เลือกกันต่อที่ตรงบริการ บริการเขาจะขึ้นมาเป็นประมาณแบบนี้ เราจะขอเลือกไปด้านแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป เมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ก็แค่ย้อนกลับมาในตัวของโปร Facebook ของเรา เพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยง่ายๆเลยกดเข้าไปที่สัญลักษณ์แชร์พอได้ขึ้นแบบนี้ก็ให้กด copy ลิงก์มา พอได้ยินตัวโพสต์กันแล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้กดคลิกเข้ามาในตัวของแพลตฟอร์มเพื่อตัวของเว็บไซต์เพื่อเอาลิงก์มาวาง พอได้ลิงก์วางแล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนของไลค์ที่ต้องการจะเพิ่มเลย พอได้ใส่จำนวนแล้วก็จำนวนได้แล้ว ทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปเลยเนาะ และพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วทีนี้เขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกันแล้วที่เรียบร้อย แล้วเราก็สามารถที่จะให้กดเข้ามาที่ตรงหน้าต่างด้านนี้กันได้โดยที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อหากว่าสั่งซื้อกันเสร็จแล้ว โดยการได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย ขึ้นมาให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้นะว่า ตอนนี้อยู่ในระหว่างไหนของหลังจากที่ได้สั่งซื้อจะขึ้นมาว่ารอดำเนินการหรือว่ากำลังดำเนินการก็รอกันไปก่อนได้เลย แต่ถ้าเข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่ามีสถานะผิดพลาดขัดข้องยังไง ก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงหัวข้อด้านนี้กันก่อนได้เลยที่คำว่าตั๋วโดยหน้าต่างของตั๋วเขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะทำการแจ้งหรือว่าให้ได้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆให้ทำการพิมพ์หัวข้อกันไปก่อนแล้วก็พิมพ์ข้อความ หากเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็ให้ทำการกันไปก่อนได้เลยสำหรับในส่วนด้านนี้ ใครที่อยากจะได้รูปภาพก็สามารถที่จะกดตรงด้านล่างนี้ก็ได้เนาะก็จะเป็นการได้รูปภาพที่ได้ส่งกับแอดมินกันได้แล้ว และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรต่างๆกันไป ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้อง สั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดก็ให้กดกลับมาดูกันได้นะว่า ในตอนนี้ยอดไลค์ของตัวโพสต์ Facebook จะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง ก็ในตอนนี้เลยยอดไลค์เขาก็จะมีของเดิมอยู่ที่8เนาะเราลองรีหน้าจอกันไปดูเลยนะว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าไปถึงไหนกันบ้างแล้ว เหมือนแต่ยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้เราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้อยอดเขาก็จะมีเวลาในการดำเนินการหรือว่าอาจจะมีการทยอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็คอยดูกันไปก่อนได้แต่บางครั้งอาจจะต้องรอเวลาสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเมื่อถึงเวลาเขาจะขึ้นมาให้กับเราครบทีเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็คอยดูกันไปก่อนได้เนาะเดี๋ยวเราก็จะลงเหมือนที่บอกคุณผู้ชมเหมือนกันแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือไม่คลิปลงต้องยาวนานเกินไปเราก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็จุดเลยก็แล้วกันเนาะ เราได้ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้แล้วเนาะที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดไลค์ที่ตัวโพสต์ของ Facebook เราก็ได้ไปขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้ว แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงเลย หากว่าใครที่เข้ามารับชมแล้วสนใจจะลองเข้ามาทดลองใช้งานตามก็ลองกดเข้ามาในลิงก์ที่ได้แปะไว้ให้ในส่วนของคอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายเพื่อเข้าไปใช้งานทำตามกันได้เนาะหรือใครที่เข้ามาใช้งานทำตามแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยกันด้วยก็สามารถที่จะเลือกใช้งานหัวข้อเพิ่มเติมกันได้แบบนี้เลยเนาะวิธีการใช้งานก็ได้ใกล้เคียงกันเลยถ้าสนใจยังไงก็ลองดู และสำหรับในคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วก็จะขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ หากสนใจยังไงก็ลองมาได้เลยเนาะก็ได้ย้ำบ่อยนะเนาะหรือใครที่ดูจบถึงตอนนี้แล้วสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใครที่รับชมจนถึงตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณนะ